สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำโปรเจกต์ Top สิบ เอ็ม วี ของเรากันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ที่ทำไว้แล้วขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วเนี่ย เราดึงข้อมูลจาก เอ พี ไอ ออกมาแล้ว แล้วก็เซฟลงในคลาส Music Video ที่เราทำขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ผมทิ้งท้ายไว้ว่าลองให้ส่งค่ากลับไปที่ในในตัว main main queue ก็คือ view controller นะครับ แทนที่จะส่ง result เป็น string ให้ส่ง Music Video Array เข้าไปเลย แล้วไปปริ้นที่หน้า View Controller เอา ตรงนี้นะครับ ตรง call เอ พี ไอ finish ทำกันได้หรือเปล่าครับ คิดว่าน่าจะทำกันได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยทำตามผมบอกเลยครับ เราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะส่ง string เข้าไป เราก็ไปเปลี่ยนตรงตรงนี้ตรง call เอ พี ไอ completion เนี่ย จาก result string เราก็เปลี่ยนเป็น result music video เป็น array เห็นไหมครับ แค่นี้เอง เปลี่ยนแบบนี้ง่ายๆเลย จากนั้นพอเปลี่ยนเสร็จ เราลอง compile ดูจะเห็นว่า error อ่า error ตรงนี้ ตรงนี้ เวลามัน error ไม่เท่ากับ nil ก็คือมัน error ใช่ไหมครับ เราก็ส่งค่ากลับเอ่อกลับไปข้างตรงที่ฟังก์ชันเมื่อกี้ ฟังก์ชันอะไรนะ อ่ะ call เอ พี ไอ finish ให้รายงานว่า error ตอนนี้เราไม่จำเป็นแล้วนะครับ เราก็ print error ตรงนี้พอ ไม่ต้องส่งกลับไปละ แล้วก็ print error ตรงนี้พอนะครับ ก็เป็น print error dot localize description เสร็จ อันนี้ก็ลบทิ้งเลย เพราะว่า error ไม่ต้องแสดงให้เห็นตรงนั้นละ มี error ตรงไหนอีก อ๋อ error ตรงนี้ อ่ะ คราวนี้ตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะส่งเข้าไปตรงนี้ ขอดู loop นิดนึง loop เนี้ยก็คือ loop เป็น loop do คือทำ JSON serialization เสร็จแล้วนะครับ ส่วน loop นี้คือ loop อ่ะ loop สมมุติถ้ามันเป็น entry array เนี่ย ถ้าเราดึง top สิบ ก็จะวน loop สิบ ครั้ง แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปในใน array ของเรา สิบ สิบ แถว ถ้ามี ห้าสิบ top ห้าสิบ นะครับ ก็จะมี ห้าสิบ แถวก็ใส่ลงไป ห้าสิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราส่งค่าเนี่ย เราไม่ต้องส่งค่าใน loop ย่อย เราส่งตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะเสร็จแล้ว ถ้าเกิดสำเร็จแล้วนะครับ ก็ส่งลงตรงนี้ แล้วก็ copy ตรงนี้มานะครับ cut มาก็ได้ เอามาวางตรงนี้แทน นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ใช้ละ ลบตรงนี้ทิ้ง เรียบร้อยนะครับ อ่า error ตรงนี้คือเราส่ง string เข้าไปอยู่ แต่ข้างบนเนี่ยเราบอกให้ส่ง music video array เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนไปส่ง music video แทน ก็ส่ง music video array อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ หาย error ละ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกัน เวลา error เราก็เปลี่ยน error ทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องแสดงข้างหน้าแล้วนะครับ เพราะเราเช็ค Internet Connection อะไรเสร็จหมดละ เวลา error ก็ print error ตรงนี้พอนะครับ ก็ย้าย error ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ อุ้ย วางผิด อ่า แล้วก็ลบอันนี้ทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเลอะขนาดนี้ <laughs> เอาใหม่ อ่า ลบตรงนี้ทิ้ง อันนี้เหมือนกันครับ ก็ print error ตรงนี้แทน ก็เป็น call เอ พี ไอ error นะครับ แล้วก็ลบ dispatch get main queue ตรงนี้ออก เสร็จแล้ว อืม ก็จะเหลือที่ต้องแก้อีกที่เดียวคือ view controller ในนี้นะครับ ในนี้เราก็ไปแก้ call เอ พี ไอ finish ให้ ให้ส่งค่านี้เข้าไป ส่ง result เป็น music video เป็น array เข้าไปนะครับ ชื่อไม่สวย ผมขอเปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่ง ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น music video array เลยนะครับ ไปเปลี่ยนข้างในด้วย จะได้เหมือนกัน จะ <laughs> ได้เข้าใจตรงกันนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีผลหรอก อืม แบบนี้ก็ได้นะครับ ไปดูตรง completion นี้หน่อย อ่ะ ก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอันนี้ เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้ใน ในตัวนี้เราอยากจะแสดงข้อมูลอะไรนะครับ เราก็ print print ในนี้เลย ลองดูนะครับ ผมก็จะ print วน loop array ก่อน แล้วก็วน loop for music video in music video array ที่ส่งเข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับ ก็จะวน loop ทั้งหมดที่มีอยู่ อุ้ย <laughs> โทษครับ ผมใส่วงเล็บผิด วน loop ทั้งหมดถ้ามี สิบ top สิบ มี สิบ ก็วน สิบ ครั้งนะครับ มี ห้าสิบ ครั้งก็วน ห้าสิบ ครั้ง จากนั้นเราก็ print print music video dot number นะครับ ใส่จุดให้มันนิดนึง แล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัด slash r slash n นะครับ แล้วก็ print music video dot name ครับชื่อมัน print ชื่อเว้นหนึ่งบรรทัด แล้วก็ print name แล้วอยาก print อะไรอีกอ่ะ print music video dot url img นะครับ แล้วก็ print music video dot url video เว้นบรรทัด อ่ะอันนี้ก็เว้นบรรทัดหนักเลย จะได้ได้รู้ว่าเป็นหนึ่งหนึ่ง music video นะครับ ก็ print เว้นทั้งสองบรรทัดหนึ่งบรรทัด แล้วก็สองบรรทัด เสร็จแล้ว ลองรันดูนะครับ นี่ รันให้ดู อ่ะพอหลังจาก search search เสร็จ มันก็จะส่งข้อมูลกลับมา print ที่ในนี้ละ call เอ พี ไอ finish ที่ใน view controller นะครับ ดูว่าถูกไหม ผมขยายให้ดู เห็นไหมครับ ได้หมดละ เรียบร้อยละหนึ่งกังนัมสไตล์นะครับ ไล่มา เห็นไหมครับ แล้วก็สองเนี่ย ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับ ก็มีชื่อ เห็นไหมครับสาม Let it go มีชื่อ แล้วก็มี ยู อาร์ แอล img ยู อาร์ แอล วิดีโอนะครับ ไล่ไป เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้ก่อน เดี๋ยววันต่อไปเนี่ย ผมจะทำเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจากการที่เรา Search เอ พี ไอ เนี่ย เอาไปลงใน View Controller ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท ทีเอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช itec software th หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ